ถ้าเรายังรักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังรักพระพุทธศาสนา ยังรักความเป็นพุทธบริษัทของเราอยากให้ความเป็นอย่างนี้ มั่นคงยืนยาวถาวรแล้ว ควรจะได้ช่วยกันหันหน้า เข้าไปต่อต้านทำลาย ความหลงในสุขเวทนา หรือทำลายพิษอำนาจ ของสุขเวทนา ให้หมดไป จึงจะทำให้ ความเป็นพุทธบริษัทนั้นเป็นไปได้ง่ายขึ้นและมีมากขึ้นหรือมีสมบูรณ์ทั่วไป โลกเรานี้ก็จะเป็นโลกของพุทธบริษัทขึ้นมาได้การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะไม่เป็นหมัน แต่เดี๋ยวนี้ลักษณะอาการเป็นไปในทางที่ตรงกันข้าม คนนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความหวังว่าจะได้สุขเวทนาเสียด้วยซ้ำไป คนทั่วไป คนเขลาๆทั่วไป หรือว่าคนชาวบ้านตามธรรมดาทั่วไป ที่เข้ามานับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ก็ได้หวังอยู่ว่าจะได้สุขเวทนาในเมืองสวรรค์ ซึ่งเป็นสุขเวทนาที่ประณีตไปกว่าสุขเวทนาในเมืองมนุษย์ นี่ น่าประหลาดอย่างยิ่ง หรือน่าขบขันอย่างยิ่ง คือเขาอ้างเอาบุคคล ที่สอนให้ทำลายความยึดถือในสุขเวทนานั้น มาเป็นที่พึ่งของตนเพื่อให้ได้สุขเวทนาไปเสียอีก เอาพระพุทธเจ้า มาเป็นที่พึ่งเพื่อจะให้ได้สุขเวทนาซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาดังนี้ มันคว้ายกันโดยสิ้นเชิง เป็นความเขลาของสัตว์เหล่านั้นนั่นเอง ที่ยึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผิดความหมาย แต่ก็ยึดถือกันมาอย่างนี้และยึดถือกันอยู่ทั่วๆไป ยังไม่มองเห็นทางที่ว่าจะสลัดละความเข้าใจผิดอันนี้กันไปได้อย่างไร คือข้อที่ว่านับถือศาสนานี้ก็เพื่อให้ได้สุขเวทนาทางเนื้อทางหนัง พวกที่ถือพระเจ้าก็อยากให้พระเจ้าช่วยให้ได้สิ่งนี้ พวกที่นับถือพระพุทธเจ้าก็อ้อนวอน บวงสรวงในทำนองเดียวกัน หรือว่าหวังอยู่ว่าถ้าประพฤติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วตนก็จะได้สุขเวทนาในสวรรค์นั้นมาได้โดยง่ายดาย เรื่องมันกลับตรงกันข้ามกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าสุขเวทนาซึ่งเป็นที่ตั้งของตัณหานี้เป็นตัวการของความทุกข์ ถ้าจะมาเกณฑ์ให้พระพุทธเจ้าแจกจ่ายสิ่งเหล่านี้แก่คนทุกคน มันเป็นการทบฏต่อพระพุทธเจ้าเป็นการทำลายพระพุทธเจ้าเสียเอง และจะได้รับผลสมตามความมุ่งหมายที่เป็นไปในทางธรรม หรือถูกทำนองคลองธรรมได้อย่างไรกันเล่า ผู้ที่อ้างเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นผู้อำนวยสุขเวทนาทั้งที่เป็นอย่างมนุษย์หรืออย่างเทวดาก็สุดแท้ ควรจะได้คิดกันเสียใหม่ควรจะได้พินิจพิจารณากันเสียใหม่มองให้เห็นชัดตามที่เป็นจริง ว่าพระพุทธเจ้าไม่อาจจะเป็นสื่อสำหรับให้ได้สุขเวทนา ไม่อาจจะรับจ้าง พวกสาวกทายกทายิกา เป็นผู้แสวงหาสุขเวทนามาประทานให้ เพราะว่าพระองค์ ทรงประนามสุขเวทนานั้น ว่าเป็นมายา ไม่มีสาระไม่มีตัวตนอันแท้จริง ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นเหยื่อของกิเลสตัณหา ทำให้กิเลสตัณหาเจริญงอกงามจนมีความทุกข์เกิดขึ้นเป็นปัญหายุ่งยากทั่วๆไป การนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพุทธบริษัทควรจะเป็นไปอย่างถูกต้องของตามความหมาย คือมุ่งหมายที่จะเอาชนะสุขเวทนาให้ได้ อย่าได้ตกเป็นทาสของกามคุณหรือกามารมณ์เป็นต้น อีกต่อไปเลย ถ้าผิดไปจากนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องของพระพุทธศาสนา เป็นการเอาเรื่องนอกพุทธศาสนา เข้ามาตูให้เป็นพุทธศาสนา ทำลายของจริงให้ลับไป ให้สูญหายไป ยกของเท็จของปลอมนะขึ้นมาแสดงแทนที่ นั่นแหละคืองานของพุทธบริษัทที่หลงไหลในสุขเวทนา และจะมาอ้างตัวเองว่ามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระอรหันต์ พอใจในความเป็นพระอรหันต์ยกย่องสรรเสริญบูชาพระอรหันต์ก็น่าหัวเราะเต็มที มันเป็นการเล่นตลก ให้ลูกเด็กๆดูมากกว่า หรือว่าเป็นการเล่นตลกแบบภูตผีปีศาจเท่านั้นเอง ไม่ควรจะมีแก่พุทธบริษัท ผู้ที่เป็นสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างถูกต้อง และแท้จริง พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นต้องทำอย่างเดียวกันกับพระศาสดา เดินในทางเดียวกันในร่องรอยเดียวกันกับพระศาสดา คือมีจิตใจ ที่เกลียดชังสิ่งอันเป็นที่ตั้งของความทุกข์กล่าวคือกิเลสตัณหา ถอนตัวออกมาเสียให้ห่าง ไม่เกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหาหรือสิ่งอันเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหา จึงจะได้ชื่อว่าเป็นสาวกที่เดินในร่องรอยเดียวกันกับพระศาสดา ทุกคนกำลังเป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไหนขอให้ลองคิดดู ถ้ามัวแต่จะแสวงหาสุขเวทนาโดยเอาพระศาสดาเป็นสื่อ หรือการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือแล้วก็นับว่าใช้ของผิด คือเอาสิ่งหนึ่งไปใช้ในฐานะ ที่ไม่ใช่เป็นความมุ่งหมายของสิ่งนั้น เรียกว่าใช้ของผิดโดยสิ้นเชิง เป็นผู้ที่หลง ไหลไม่รู้ความจริง จนถึงกับกลับสิ่งหนึ่งให้เป็นสิ่งหนึ่งกลับหน้ามือเป็นหลังมือกลับดำเป็นขาวดังนี้เป็นต้น ไม่สามารถที่จะรับประโยชน์ <coughs> จากพระพุทธวจนะ หรือจากการปฏิบัติตามพระพุทธวจนะ เป็นการทำไปอย่างที่คว้ายกัน คือเป็นทาสของผู้ถือปีศาจของกิเลสตัณหาแต่มาอ้างว่าเป็นผู้นับถือพระรัตนตรัย การกระทำก็เป็นไปเพื่อให้เป็นทาสของสุขเวทนามากยิ่งขึ้น แต่ก็มาอ้างว่าเป็นการทำตามหลักของพระพุทธศาสนา เช่นว่าสอนให้ทำบุญ ให้เกิดกุศล สำหรับจะไปเกิดในเมืองสวรรค์ แล้วก็เพื่อสุขเวทนาทางเนื้อทางหนังอย่างเดียวเท่านั้น ดังนี้มันจะเข้ากันได้อย่างไรกับหลักของพระพุทธศาสนาที่แสดงไว้ชัดแจ้งแล้วว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราจะต้องฆ่ามันเสียให้ตาย ด้วยการอย่าให้อาหารแก่มัน หรืออย่าให้มีสุขเวทนามาเป็นที่ตั้งของตัณหานั่นเอง เมื่อได้พิจารณาเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งตามที่เป็นจริงดังนี้ หูตาก็จะสว่างขึ้นไม่เป็นคนหลับอีกต่อไป เป็นผู้ที่สามารถทำให้ มีความสว่างได้ในที่ทุกหนทุกแห่ง เป็นผู้ที่สามารถดับความทุกข์ของตัวได้ในที่ทุกหนทุกแห่ง จะปฏิบัติหรือกระทำอย่างไรลงไปก็ล้วนแต่ถูกทาง คือเป็นไปเพื่อเอาชนะ สุขเวทนานั่นเอง ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแปลกๆใหม่ๆมากมาย เพื่อให้คนเป็นทาสของสุขเวทนามากยิ่งขึ้น เราได้ตั้งปณิธานไว้แล้วว่าคืนหนึ่งวันหนึ่งในวันนี้นี้ เราจะพยายามกระทำให้อยู่ในร่องรอยของพระอรหันต์ เราจะพยายามทำตามแบบอย่างของพระอรหันต์ เราจะทำตนให้คล้ายกับพระอรหันต์ให้มากที่สุดที่เราจะทำได้ แม้ว่าจะไม่ยั่งยืนตลอดไปแต่เราก็ต้องให้ได้ในวันนี้คืนนี้ดังนี้ ฉะนั้นเพื่อจะเป็นการรวบรัด ให้เราทำได้ดังนี้ทันแก่เวลา เราก็จะต้องระดมความคิดนึกหรือการศึกษาของเราตรงไปยังจุดสำคัญที่สุดกล่าวคือสุขเวทนาทางเนื้อทางหนัง จงรีบพินิจพิจารณาในลักษณะของกรรมฐานภาวนาหรือวิปัสสนาเสียแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ที่นี่ ให้เห็นชัดแจ้งชัดเจนลงไปตามที่เป็นจริง ว่าสุขเวทนาที่ปรารถนากันนักนั่นแหละคือตัวศัตรูอันร้ายกาจ จงได้พิจารณาให้เห็นความจริงข้อนี้กันทุกคนเถิด ก็จะเกิดความถอยหลัง คือความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจากสุขเวทนานั้นขึ้นมาได้ทันอกทันใจ ทันในเวลานี้ที่นี่และเดี๋ยวนี้